เองใช่นะป้าแตนขออนุญาตค่ะ
ค่ะ
อย่าค่ะลุงพลขา อย่าค่ะลุงพลขาเบาๆ
เขาจะกรีดยางไหมเขาหย่าทำไม
ลุงพลเบาๆค่ะ
ไม่ได้อย่างนี้เนี่ย
โอ้ยเจ็บมือค่ะ
มันเล่นเบ้าครับ
นี่เบื้องหลังนะฮะนี่น่ะเจ้าของกรีดยางในตำนานแห่งกกอกค่ะสมัยก่อนตื่นตีอะไรครับป้าแตนขา
6 ทุ่มค่ะ
2 ทุ่มถึงกี่ทุ่มคะ
6 ทุ่มค่ะ6 ทุ่มถึง
6 ทุ่ม
เที่ยงคืนไง
สว่าง
แล้วมีไหมแบบมากรีดกันแล้วก็โอ้ยเกิดอะไรก็ไม่รู้ก็มานั่งพอดรักกันกอดกันอะไรก็มีไหม
ไม่มีค่ะไม่มีค่ะไม่มี
<laughs> จริงเหรอ
เสียงมันโล่ง
เหรอ
มีอะไรบ้าง
เหรอมียุงไหม
บางทีอะกรีดถ้ากรีดเยอะก็ตั้งแต่ทุ่มหนึ่งยันสว่างเลย
เหรอสว่างเลย
ใช่
แล้วคุยกรีดไปคุยกันไหม
ป้าแตนเป็นสิวพอดีเลย
ใช่ค่ะใช่
เป็นสิว
ก็กรีดไปแล้วคุยกันมีไหมคุยกัน
ก็คุยกับฟังเพลงคุยไป
ผัวขาผัวขาเมียขาเมียขาคุยกันไหม
คนละมุมค่ะคนละมุม
เหรอเอ้า
คนละต้นเลยเขาอยู่คนละต้น
นี่กรีดฝั่งนั้นลุงกรีดฝั่งนี้อะไรเงี้ย
แล้วเกิดงูวิ่งเจองูทำไงเคยเจอไหมมีงูไหม
เจองูก็ปล่อยเข้าไปค่ะ
วิ่งไหม เหรอเจอไหม
เจอค่ะเจอ
เหรอ
เจองูก็เอามาต้มครับ
เจองูลุงพลอะไรครับ
กลางคืนงูเยอะไง
เหรองูอะไรอ่ะงูอะไร
ฮะ
งูอะไร
งูในสวนยางค่ะ
<laughs> เราจะคุยกันเรื่องงูอีกนานค่ะอีกชั่วโมงหนึ่งค่ะป้าแตนขาแล้วป้าแตนกินงูไหม
ไม่กินค่ะเขาไม่ฆ่าสัตว์ตัวนั้น
เหรอดิฉัน เหรอ งูมีสองตานะคะ
ค่ะ
งูสองตางูอะไรอ่ะ
<laughs> งูไล่งูปลางูเลื้อมงูลับ
ถ้าเห็นงูจะบอกว่าอยู่ใครอยู่มันนะคะ
เหรอ ได้นะคู่ เหรอ
ได้แล้วไง
เหรอได้อีกก็ได้ <laughs> ลุงคนนี้ใครกรีดเก่งกว่ากัน
เอาเลยไหม เอาเลยไหม
แป๊บนึงค่ะพี่ป้าแป๊บนึง
เอาเลยนะ ใครจะเอาพร้อมเลยนะคะ ใครเข้าก่อนมีสองคนใช่ไหม
เสียงเข้าตัวนู้นใช่ไหมตัวนี้เข้าไหม
สอง นะวันนี้เบื้องหลังนะครับเบื้องหลังป้าแตนลุงพลนี่คืออาชีพดั้งเดิมของคนทั้งคู่นะครับเซเลบดังแห่งกกอกวันนี้อุบยะรายงานแห่งหมู่บ้านกกอกนะครับเกิดเหตุการณ์สองผัวเมียกลับมากรีดยางกันเหมือนเดิมครับจะเกิดอะไรขึ้นมาดูเลยนะครับในเบื้องหลัง
มาแล้วมาแล้วค่ะ
กาแฟสุขภาพดีติดตามชมนะครับ <laughs> อุบยะรายงานจากช่อง Channel อุบยะค่ะ
ชาไทย ชาแนลครับ
เอาโผล่มาไงอ่ะฝากแล้ว
สลับกันทำไม
ฝาก
ฝากช่องของลุงพลป้าแตนแฟมิลี่นะคะมนโอมค่ะ
ไม่ต้องฝากแล้วยอดพวยพุ่งแล้ว ยอดเยอะกระฉูดแล้ว
ชาไทยช่องอะไรครับ
ฝากช่องชาไทยชาแนลนะคะ
ครับ
อ๋อ
แล้วก็ พิววิริยะชาแนลนะคะ
จะกลับแล้วจะอวยพรอะไรดิฉันเดี๋ยวกลับแล้วค่ะครึ่งชั่วโมงอวยพรอะไรอ่ะรักกอด
ก็ขอให้ขึ้นเครื่องนะคะ
ทีไอ้ก็กอดได้ทีฉันไม่กอดโกรธแล้วอ่ะ
เป็นกลัวมีดเฉาะกันเนี่ย
ความจริง เหรออะไรฝากอะไรอะไรอวยพรอวยชัยจะกลับแล้ว
ก็ให้กลับทันเครื่องนะคะวันนี้จะได้ไม่ตกเครื่องอีกนะคะสงสารแมว
นะ
ที่ห้องนะคะ
เหรอโอเค
ค่ะ เดินทางปลอดภัยค่ะ
ค่ะเช่นกันครับ
นี่คือสำคัญที่สุดนะคะเดินทางปลอดภัยนะคะถ้าไม่ปลอดภัยเดี๋ยวจะไม่ได้เข้า
เดี๋ยว เราจะมาบ่อยๆก็เดี๋ยวเราก็เดินทางมากันบ่อยๆเราจะมาปลูกบ้านอยู่นี่แล้วค่ะป้าแตนขา
ต้องเดินทางปลอดภัยค่ะ
<laughs> จะสบายกินข้าวป้าแตนทุกวันเลย
และในไม่ช้าพี่อุ๊บเป็นคนที่เริ่มปลูกบ้านที่บ้านกอกๆนะคะ
เหรอ
หลังบัลเลอร์
ดูท่ายืนเขาด้วยเหมือนท่ายืนไอ้นั่นปัสสาวะเลยทุกคน <laughs> มันอย่างเงี้ย ทุกคนอยากค่ะ
มีกล้องไงไปกัน
ไม่ กรีดยางเขาไม่ได้ยืนอย่างนี้นะฮะ
พร้อมแล้วเอายังครับอันคนเอาอะไรไอ้เสียงเงียบป่ะครับเงียบไหมเงียบไหม
อันนี้ทำไงคะ
เงียบ
โอ้เห็นหมดเลยครับ
ฮะ หลบก่อน นี่ครับ
กรีดยางให้อยู่แต่เดียวทั้งคนให้เขาเนี่ยเรา
ก็ประมาณเรากรีดยางเราจะไม่ให้น้ำย้อยอย่างเงี้ย การกรีดภาพพวกนี้จะเป็นนะครับ รายละเอียด
ของเนี่ยของตัวนี้ พี่ตาเขาก็ให้กับเรานี่แหละ
อันนี้เราก็กินให้เขาฟรี
เขาชนะกับเราด้วยเลยนะ
อันนี้เราก็คิดเงินเขา
กินให้เขาด้วยนะ
แต่แปลกเขาทำไมเขาทำกรีด
เสียเหรอ
ทำลิ้นใกล้ยางขนาดนี้
เสียเหรอเสียนี่ถือว่าผิดใช่ไหม
นี่คมมีดไปโดนลิ้นนิดเดียวเลย คมมีด
วันนี้ถ้
เป็นฟันตะกั่วแตนน้ำยางไม่ออก
ากินของคนไป
ถ้าแบบนี้เก็บได้ยังครับเนี่ยครึ่งครึ่งถ้วยเนี่ยครับ
ยังไม่ได้ครับ8 มีด
อ๋อ
2 อาทิตย์
8 มีด2 อาทิตย์
โอ้
2 พักหนึ่ง
ครึ่งเดือนเกือบครึ่งเดือนเกือบครึ่งเดือนนะ
ครับ
ครึ่งเดือนพอดีครับ2 อาทิตย์ก็วันที่15ของทุกเดือน
แล้วมีการขโมยของหายไหมครับ
ไม่ครับบ้านกกอกกกตูมแถวนี้ยังไม่มีแต่มันเคยมีทางฝั่งนู้น แต่บ้านเชียงนางครับ
อาจจะกลับแล้วอวยพรพี่หน่อยอวยพรนะวันนี้จะกลับแล้วสอง
ไม่มีลูกดกค่ะ
ไม่มีเราไม่มี
อืม
อ๋อเหรอคะ
ลูก จะกลับแล้วบอกว่าเร็ว
ไม่ใช่เหรอ
ครับก็อย่าลืมฝากติดตามช่องคุณอุ๊บวิริยะชาแนลด้วยนะครับ
ไว้ อวยชัยอวยพร
แล้วก็ช่องของคุณชาไทยชาแนลนะครับ ก็
อวยชัยอวยพร
หลังจากที่คุณอุ๊บได้มารอบนี้นะครับก็เป็นรอบที่อบอุ่นมากนะครับก็ อยากจะอวยพรให้คุณอุ๊บนะครับพบแต่ความสุขความเจริญนะครับ ขอให้รวยรวยปังปัง ปังอะไรครับปังปริเย่
ปังปุริเย่เฮ้เฮ้เฮ้ขอบคุณป้าแตนครับ
ครับครับ
สุขภาพแข็งแรงด้วยนะคะสำคัญค่ะเพราะว่า
ครับ ครับ
สุขภาพต้องมาก่อนสิ่งอื่นใด
ครับ
ครับ
ค่ะ
สุภาพมาก่อนกันมาที่หลังเนาะ
ใช่ค่ะ
ก็
แต่
เป็นห่วงเรื่องสุขภาพนะครับก็อย่า
ครับ
วีวี
ลืมนะครับ
ค่ะอย่าลืมนะคะ
ค่ะโอเคครับขอบคุณค่ะ
ก็อย่าลืมดื่มวีวีคอฟฟี่ทุกวันนะครับ
เอายังเอายัง
วีวีคอฟฟี่
เอ้า
ทำงานค่ะ
ลืมอวยพรให้
เร็ว
ทำงานได้แล้วค่
เลยครับ
ชายไม่ต้องหรอก
ผมเลยครับ
ะ
ไปทำงานสองคนทำงานก่อนทำงาน
<laughs> ลืมผมเฉยเลย
ไม่ได้ก็อยู่ในใจอยู่แล้วโอเคครับกี่นาทีกี่นาทีกี่นาที
14 นาทีครับตอนนี้
พอครับปิดกล้องแล้วค่ะพอแล้วค่ะวันนี้เยอะแล้วค่ะปิดยัง
อ่าปิดให้หน่อย ก็ปิดให้ผมดิ
ไหนปิดยังไง
นี่ก็กดกดปุ่มผมสองมือ
ปิดโอเค
ต้องกดแรงๆครับ
ขอบคุณพี่โจ
กดอีกอ่าโอเคได้แล้ว
ได้แล้วได้แล้ว
นี่ของพี่อันไหน
ต่อขอทุบซะมั้งถ้าแก
ของพี่อยู่นี่
เอาแรงขนาดนั้น
วายไม่ใช่หัวคนคุณโจ
เดี๋ยวก็พังหรอกของผมอ่ะ
กล้องอะไรจะต้องกดแรงขนาดนั้น
เอาไงอ่ะ
เดี๋ยวเพิ่งจับถือไว้ก่อน